ดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้พลอยห้ากะมาพบปะกับพี่น้องนะครับถือโอกาส มาบอกบุญแจ้งข่าวนะครับ ซึ่งพลอยห้าก็ได้ไปทำบุญ เก้าวัด นะครับสถานที่นี้คือสถานที่ วัดป่าสามัคคีสันติธรรม ที่แจ้งไว้นะครับในคลิปตั้งแต่หลายมือแล้ว
ว่าสิเฮ็ดโรงทาน
จะได้มาทำโรงทานนั่นพี่น้องเห็นบ่วัดนะครับนี่
ศาลาน่ะ
นั่น วัดป่าสามัคคีสันติธรรม ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ
มื้อนี้
เมื่อนี้นำ
น้ำ
เครื่องสอยดาว แล้วก็น้ำดื่มน้ำดื่มห้าสิบแพ็ค นะครับวัดนี้เพราะว่าเพิ่นจะเป็นบุญอีกวกกี่มือข้างหน้านี่ นะครับเป็นบุญประจำปีบุญเดือนสาม บุญประท้ายเข่าบุญเดือนสามก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีมหรสพครบงันพร้อมนะครับหมอลำคณะได้ละ
คณะใหญ่อยู่
คณะใหญ่นะครับ อืม
คณะใดก็ปู่ อีสานนครศิลป์
อีสานนครศิลป์นะครับ เป็นสอง สองวันสามคืนบ่
สองคืนสามวัน
สองคืนสามวันนะครับ คืนแรก ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับพอห้าได้จะมามือนี้ก็ น้ำนี่ละ นี่เครื่องสอยดาว แล้วก็น้ำห้าสิบแพ็ค พร้อมจตุปัจจัยอีกส่วนหนึ่งนะครับ คืนวันที่ยี่สิบสองเป็นหมอลำคณะใหญ่นะครับอีสานนครศิลป์ คืนวันที่ยี่สิบเอ็ด
มีมีหยังบ่
หรือสิเป็นหมอลำตอนกลางวันนะครับ
อืม
หลังจากที่เฮา ลงท่านแล้วนะครับเฮาก็จะ ได้มีมหรสพคมงัน พอยห้ากะจะให้แนวทางตัวเลข
ข้ามโค้งบ่
ข้ามโค้ง หลังจากทำลงท่านแล้วนะครับ
มื้อนัดหมายปล่อยข้ามโขงวันที่ยี่สิบเอ็ดแม่นบ่
อืม ยี่สิบเอ็ดนะครับเพราะว่าพอยห้าเนี่ยขออนุญาตหยุดพัก นะครับเพราะ
พักหนึ่งอาทิตย์
พักหนึ่งอาทิตย์มันบ่เข้ามาสาม สามงวดแล้ว ญาติพี่น้อง เอฟ ซี นี่เสียทรัพย์เสียสินหลายนะครับก็เลยหยุดไว้แต่ พี่น้องอย่าลืมว่าวันที่สิบเจ็ดมกราเนี่ยพอยห้าจะให้แนวทาง รัฐบาลไทย นะครับพี่น้องพิมพ์รอก็แล้วกันว่า จะเป็นตัวใดนะครับเมื่อนี้ก็ถือว่าแจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้าใจนะครับกันลืมนะครับ ได้มาทำโรงทาน น้ำเครื่องสอยดาว
น้ำดื่ม
แล้วก็น้ำดื่มปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับได้มามอบให้ทางวัดก่อนนะครับก่อนจะไปถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเขาก็มาทำลงท่านพร้อมกันนะครับมีพี่น้อง เอฟ ซี ว่าจะมาร่วมก็พอยห้าอยู่ดอกร่วมบ่ร่วมก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่ได้มาก็บ่เป็นหยังนะครับ อนุโมทนาสาธุนำกันอยู่บ้านอยู่เฮียนก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันก็ไกลอยู่เนาะ
ค่ะผู้อยู่ไกลกับมา
ผู้อยู่ไกลก็มาผู้อยู่ไกลก็บ่บ่ได้ก็อนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ผู้อยู่ไกลกับมา จ้ะ
ในคลิปนี้ถือว่าคลิปแจ้งข่าว นะครับบอกกล่าวให้ว่าพิมพ์รอวันที่สิบเจ็ดมกราคม
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยแล้วก็พิมพ์รอวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
ข้ามโขง
ข้ามโขง
ค่ะ
นะครับปฏิวัติพอยห้าเอ้าเลขบ่ถือขึ้นเมียดอัดจัดบ่เมียดนะครับพอยห้ากำลังรอโอกาสนี้อยู่นะครับเกิดเลยมาคลิปนี้ถือโอกาสแจ้งนะครับ แต่ว่าฝันเมื่อคืนกับฝันอยู่ดอกเราฝันสู่ฟังจังน้อยฝันบ่ได้อุ้มเด็กน้อย <laughs> นะครับฝันได้อุ้มเด็กน้อยเด็กน้อยตัวดำดำผิวดำ
เล็กน้อยผิวดำ ประมาณจักปี
มีคนเอามาใส่ประมาณจักประมาณจักสี่ขวบ
อืม
สี่ขวบมีผู้หญิงเอามาใส่เอิกให้ก็เลยกอด
อืม
อันนี้บ่บ่ตีให้พี่น้องตีเอาเอง นะครับ
อ่ะบาดนี้มาไปถวาย
ไปไปถวายพร้อมกันพี่น้องไปถวายหลวงปู่หลวงตานะครับ อนุโมทนาสาธุพร้อมกันนะครับพิมพ์รอสิบเจ็ดมกราคมแล้วก็ยี่สิบเอ็ดมกราคมนะครับสิบเจ็ดมกราคม รัฐบาลไทยยี่สิบเอ็ดมกราคม ลงทานที่นี่แล้วก็มีตำราข้ามโขงไปพร้อมๆกันเลยครับเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปเจอกัน สิบเจ็ด ตำไทยยี่สิบเอ็ดตำลาวนะครับเอาไปบ้านนี้พี่น้องไปถวายน้ำหลวงปู่หลวงตาน้ำกันนะครับ ถวายพร้อมกันได้พี่น้องนะครับบาดนี้หลังจากที่เห็นแล้วนะครับมาถวายหลวงปู่หลวงตาพร้อมกันนะครับวัดป่าสามัคคีสันธรรม น้ำห้าสิบแพ็ค พัดเท่าไหร่
ห้าสิบสาม
พัดห้าสิบสามปะเลขงามน้ำห้าสิบแพ็คพัดห้าสิบสาม
ห้าศูนย์ห้าสาม
ปัจจัยนะครับกะส่วนใดส่วนหนึ่งนี่แหละเนาะนะครับ เอาอนุโมทนาสาธุพร้อมกัน อิอ๋อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
ภะคะวะโต อะระ
ถวายพี่น้องเอา <laughs> ถวาย
ไป
ได้ซ้ำนี่เก่าซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
ว่านตายแล้วก็เม็ดจบแล้ว
ฮะ อืมหลวงตารับแล้วก็จบนะครับ
อืม
ฮะนี่พี่น้อง
อ่ะรับพร
ละพร
รับพรเด้อพี่น้องเด้อ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปป ยันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวัฒนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพระลัง
สา ธุ เอาพี่น้องหลังจากถวาย ถวายน้ำ ถวายเครื่องสอยดาวแล้วนะครับแล้วก็จตุปัจจัยเป็นเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาก็อนุโมทนาสาธุน้ำกันนะครับนี่คือวัดป่าสามัคคีสันติธรรมเด้อพี่น้องเด้อ บริเวณนี้คือเป็นบริเวณที่ ให้เฮาจะมาทำโรงทานอยู่นี่ล้านนี่แหละพี่น้องนี่นี่ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับพิมพ์รอสำหรับมื้อนี้นะครับฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับแนวทางตัวเลขสายบุญนะครับสายบุญคอยห้ามามื้อนี้เป็นวัน วันวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ ที่สิบเอ็ดเนาะวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดนะครับอ่า มื้ออื่นก็อาจจะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นของพอยห้าเด้อนะครับตัวเลขสายบุญน้ำดื่มดื่มห้าสิบแพ็คแล้วก็พัด นะครับห้าสิบชิ้นนะครับห้าสิบอันพี่น้อง นะครับ
ห้าสิบสาม
ตัวห้าสิบสามพี่น้องว้าเลขงามนี่เนาะพี่น้องนี่คือฝากตอนพี่ตอนน้องในคลิปนี้นะครับผม อนุโมทนาสาธุน้ำกันนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ วันที่สิบเจ็ดนี้พิมพ์รอ รัฐบาลไทยพ่อหาแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด นี่ยุ่มองนี้พี่น้องบริเวณนี้นะครับนี่ โรงทานเราจะอยู่ที่นี่นะครับนี่เด้อนะครับพิมพ์รอพิมพ์รอสำหรับมื้อนี้อนุโมทนาสาธุน้ำกันนะครับฝากตอนพี่ตอนน้อง สายบุญเอา สายบุญห้าศูนย์ห้าสามเด็กงามๆพี่น้องโชคดีกันครับ สวัสดีครับผม